กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางนะคะ แนวทาง ฮานอยสูตรมัดรวม3นอยนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็จะให้เด่นไปเอามาสรุปกันก่อนนะคะ พี่น้อง แอดมินให้เด่นไปที่3กับ6นะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมี 4850 นะคะ สำหรับ นอยเฉพาะกิจนะคะ แนวทางเข้านะคะ 3 4 นะคะ มาเนาะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ 3 4 นะคะ ส่วนล่าง 16 นะคะ ก็เข้าเนาะ1661 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะ 21 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตารางกำลังวันของเรามาเนาะ ส่วนล่าง 89 นะคะ 89 แล้วก็หลุดไปนะจ๊ะ ตัววิ่งมานะคะ 8 นะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ 93 ค่ะแอดมินเอา 92 เนาะหลุดไปนะจ๊ะ ส่วนล่าง 82 ก็มานะคะ มาตัวเน้นมาตัวชอบเนาะพี่น้องจ๋า82 นะคะ ส่วนนอย VIP นะคะ 15 นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะ ส่วน 88 นะคะ ก็หลุดเนาะ ตัววิ่ง 5 มานะคะ 0 ไม่มาเนาะพี่น้อง สรุปแล้วเข้ามา 2 นอยนะคะ นอยมาตั้งแต่นอยแรกเนาะ นอยเฉพาะกิจนะคะ มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะมา 82 นะคะพี่น้อง ใครได้สูตรนี้ไปบ้างคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครได้สูตรนี้ไปก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดมินรับทราบด้วยนะคะ แอดมินก็จะได้มีกำลังใจเนาะว่าพ่อแม่พี่น้องได้แนวทางดีๆไปนะคะ แอดมินก็เห็นแล้วก็มีความสุขนะคะพี่น้อง ที่แอดมินพ่อแม่พี่น้อง FC ของสาวโซ่เนาะ ทุกคนนะคะที่ได้แนวทางไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนเนาะพี่น้องจ๋า ก็ถ้าใครตามสูตรนี้ก็ตามสูตรนี้เนาะหรือใครจะตาม สูตรอื่นก็ไม่ว่ากันนะคะ หรือใครจะตามทุกสูตรก็กราบ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า ฮานอยนะคะ สูตรมัดรวม3นอยนะจ๊ะเห็นชัดอยู่เนาะพี่น้องสาวโซ่ เปลี่ยนขาตั้งกล้องใหม่นะคะ ใช้อันใหม่เนาะ ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องถ้า ไม่ได้อยู่ในกล้องนะพี่น้องตัวหนังสือจะใหญ่มากเลยนะคะใหญ่มาก เนี่ยประมาณ เกือบ2ข้อนมือ ตัวหนังสือแต่ว่าดูในกล้องแล้วเหมือนจะตัวเล็กนะพี่น้อง วันนี้นะคะแอดมินจะให้สายวิ่งเนาะก็จะเป็น3นะคะ0 7 9เนาะ ส่วน ชุดเด่นของเรานะคะก็จะเป็น1กับ6นะคะ เรามาเจาะ1กันนะคะก็จะเป็น10นะคะ15 18นะคะ ส่วนเด่น6นะคะก็จะเป็น60นะคะ64 69นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น94นะคะ แล้วก็16นะคะ12นะคะ63เนาะพี่น้องจ๋า ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น18นะคะ64เนาะแล้วก็94 63นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าโต๊ะอันนี้รู้สึกว่าจะขยับบ่อยนะพี่น้องชนนิดเดียวก็ขยับสาวโซ่ก็คิดไม่ตกแก้ไม่ตกนะคะใส่กระดาษรองพื้นแล้วมันก็ยังสั่นอยู่เนาะพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะตัวที่แอดมินเน้นให้ก็ บางทีก็เข้าเนาะบางทีก็ไม่มาเนาะก็ ถ้าใครชอบตามก็ตามเนาะพี่น้องถ้าใครจะไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะก็เลือกได้นะคะ3คู่เด่นเนาะ สาวโซ่ก็ให้ไปแล้วนะคะตัวที่แอดมินตัวที่สาวโซ่เน้นให้ก็คือตัวที่สาวโซ่ชอบจริงๆเนาะพี่น้องจ๋า หรือใครจะชอบต่างจากสาวโซ่ก็ไม่ว่ากันเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าพี่น้อง ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า กราบสวัสดีจ้า